สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ Ruankaew mobile channel ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านผู้ชมได้เข้าสู่ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้นั้นจะเป็นการรวบรวมนะครับการใช้งานเน็ตที่ถูกและหรือว่าประหยัดนะครับท่านผู้ชม เป็นเน็ต VPN 2018 นะครับ ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้นะครับและสามารถทดสอบได้นะครับ ซึ่งผมจะได้รวมลิ้งก์ ที่เคยให้ความรู้ให้กับท่านผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะนะครับลิงก์ไฟล์ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ใต้คลิปหรือจุดคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม ถ้าหากว่าไม่เจอก็จะอยู่ที่จุดคอมเมนต์ด้วยนะครับ รวมถึง ลิงก์ไฟล์ถาวรที่ได้สร้างขึ้นเป็น สองไฟล์แรกก็คือไฟล์ที่ใช้งานในส่วนของแอป Http injector ครับ คือในส่วนของ ไฟล์ที่ใช้ได้กับ True กับ dtac นะครับ ใช้ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ ก็สร้างเมื่อวันที่ 4 เดือน 6 นะครับท่านผู้ชม และก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ SIM Ais ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ สร้างในวันเดียวกันนะครับ ใช้เซิร์ฟเดียวกัน ก็คือเซิร์ฟของ แอป Http injector นะครับ เป็นไฟล์ถาวรทั้ง 2 ไฟล์นะครับ ให้ท่านผู้ชมทดสอบทดลองดูนะครับ ในส่วนเรื่องรายละเอียดนั้นนะครับท่านผู้ชม ต้องเกริ่นนำนะครับที่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมก็จะมีในส่วนของ การทดสอบการใช้งานในส่วนของ SIM Ais นะครับ ซึ่งจะมีลิงก์ ในแต่ละเรื่องนะครับที่เราจะ ใช้งานได้อย่างไรนะครับ เช่น จะยกตัวอย่างว่า 1 จะต้องสมัครโปร โซเชียล Super Social นะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะทำการเข้าใช้แอปเน็ตฟรีต่างๆ หรือว่าแอป เน็ตฟรีของ Http injector ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะลิงก์ในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะคลิกไว้ตรงนี้นะครับ ในส่วน Http injector นั้นใช้ได้ทั้ง 3 ซิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True dtac ใช้ไฟล์ร่วมกันนะครับ หรือว่า Ais แยกไฟล์นะครับ หรือว่าในส่วนของ ยกตัวอย่างในลิงก์แอปเล่นเน็ตฟรีทั้งที่เป็น Modify จาก Open นั้นจะอยู่ใต้คลิปต่างๆนะครับ แต่ในส่วนใต้คลิปนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของแอปที่ใช้กับ SIM2 นะครับ dtac นั้นไม่น่าจะใช้ได้นะครับ พอดีผมเช็คแล้วผมต้องขออภัยเดี๋ยวผมก็จะแก้ไขตรงนี้นะครับ ใช้ได้กับ SIM2 ในส่วนของ Anony ทันนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกจากตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ เข้าสู่การรีวิวในส่วนของ การตั้งค่าของเครื่องนะครับท่านผู้ชม ผมจะคลิกเข้าไป ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ในส่วนของซิมการ์ดนะครับท่านผู้ชม ในส่วนนี้นะครับผมได้ใช้อยู่2ซิมแต่ผมจะปิดในส่วนของซิม AIS ก่อนนะครับ ใช้ในส่วนของซิม True นะครับ ข้อมูลมือถือนั้นก็เปิดนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเช็คว่าเราใช้ซิมอะไรเสร็จนะครับผมก็จะคลิกเข้าไปในส่วนของ รูปโทรศัพท์อีกนิดนึงนะครับจะเช็คในส่วนของยอดเงินก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมจะเช็คยอดเงินในส่วนของซิม True นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นมองเห็นก่อนว่าการใช้งานในส่วนของ VPN นั้นได้เกิดขึ้นจริงนะครับ ตอนนี้ก็คือมีเงินอยู่ 0.00 บาทก็คือไม่มีเงินสักบาทนะครับ ในซิมนี้นั้นมีโปรโซเชียลนะครับอยู่ฟรี 30 วันนะครับ ก็คือสมัครเดือนละ ผมสมัครโปรไลน์ เดือนละ 49 บาทนะครับก็ใช้งานเน็ต VPN ได้นะครับเงินไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่อย่าให้วันหมดอายุของซิมหมดนะครับก็คือต้องเพิ่มวันเข้าไปเรื่อยๆและก็ต้องมีโปรไลน์นะครับท่านผู้ชม ออกจากตรงนี้นะครับผมจะเช็คเข้าไปในส่วนของ เช็คโปรของ True อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ความมั่นใจกับท่านผู้ชมที่จะเข้ามาศึกษาว่าการใช้งานในส่วนของการเล่นเน็ต VPN ในปี 2018 นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ผมคลิกเข้าไปเพื่อทำการเช็ค ในส่วนของโปรนะครับ <coughs> รอ SMS ครู่นะครับ เมื่อ SMS มานะครับเราก็คลิกเข้าไปดูนะครับว่าโปรของ ซิมที่ผมได้ใช้งานนั้นเป็นซิมของ TrueMove นะครับเห็นไหมเป็นโปรโซเชียล 4G นะครับ จริงๆแล้วในมือถือของผมนั้นใช้ 3G นะครับ Android 3G นะครับเห็นไหมฮะ ก็มี Wi-Fi ไม่อั้นนะครับก็จะมีในส่วนของ Line นะครับ Facebook นะครับก็อยู่ที่30 วันนะครับท่านผู้ชมตรงนี้สามารถเล่นในส่วนของโซเชียลได้ฟรีนะครับแต่ไม่สามารถที่จะคลิกเข้าไปในส่วนของ YouTube ได้นะครับเดี๋ยวผมคลิกให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับข้อมูลมือถือเปิดเรียบร้อยนะครับเราคลิกเช็คโปรเน็ตว่ามีหรือไม่นะครับในส่วนของ โปรโซเชียลนะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานในส่วนของ YouTube ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหตุผลสำคัญในการที่เราจะรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ในลำดับต่อไปนะครับ เมื่อไม่มีตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเก็บรูปโทรศัพท์ไว้นิดนึงนะครับ ผมก็จะนำ เข้าในส่วนของ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในส่วนของ Anony tun หรือว่าแอปนี้นะครับ ก็โหลดได้จากใต้คลิปนะครับ การตั้งค่านั้นไม่ยากนะครับ เมื่อเราโหลดได้จาก ใต้คลิปเสร็จนะครับท่านผู้ชม หรือว่าใน Play Store ก็ได้นะครับ ก็จะมีคลิกเข้าไป 3 จุดด้านบนขวานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของแอปเล่นเน็ตฟรี VPN นะครับ แอปหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป Setting หรือว่าตั้งค่านะครับ แค่เปิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ 2 จุดตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ 2 จุดตรงนี้แค่นั้นเองแล้วก็ คลิกหรือว่ากด Save นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมจะชอบในเซิร์ฟไหนท่านผู้ชมก็สามารถตั้งค่าได้ แต่ถ้าไม่ทราบก็สามารถคลิกให้เป็น Best Performance ก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เพียงแค่ คลิก Connect นะครับทำการเชื่อมต่อเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อการเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ก็จะมี เน็ต VPN นั้นวิ่งนะครับ และตรงนี้จะบอกว่าถ้าเราจะหยุดเชื่อมต่อแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ที่สำคัญจะมีรูปกุญแจขึ้นด้านแถบบนหน้าจอนะครับ ตรงกลางนะครับท่านผู้ชม อาจจะมีโฆษณาบ้างนะครับ เราก็คลิกกลับมาได้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของหน้าจอก็ยังมีสัญลักษณ์นะครับ Anony tun นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็ออกจากตรงนี้เลยนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูในส่วนของ YouTube นะครับ ว่าการใช้งานนั้นจะใช้ได้หรือยังนะครับท่านผู้ชม รอสักครู่นะครับ ช่วงแรกๆนั้นก็อาจจะช้านิดนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองคลิกดูก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิกอัปเดตนิดนึงนะครับท่านผู้ชม บางครั้งเราไม่ได้อัปเดตก็การใช้งานนั้นก็อาจจะ ตกไปนะครับลองคลิกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานของเน็ต VPN ที่ ถ้าให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นง่ายที่สุดนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงจุดนี้นะครับ ผมก็คงจะยกตัวอย่าง ง่ายๆให้แค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะคลิกเข้าไปในส่วนของแอป Http injector บ้างนะครับ ผมจะคลิกหยุดของแอปนี้ไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ ผมก็จะคลิกตรง Disconnect นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกจากแอปนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม มีโฆษณามาแล้วก็คลิกกลับนะครับ แล้วก็ผมก็จะออก การออกจากจุดนี้ก็คือเข้าไปที่ 3 จุดขวาด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ ควิดออกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อผมออกจากตรงนี้นะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปในส่วนของแอป Http injector นะครับเพื่อจะทดสอบการใช้งาน ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งแอปนี้ก็โหลดได้จาก Play Store นะครับหรือว่าที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะทดสอบในการใช้งานของแอปนี้ผมก็จะคลิกเข้าไปในส่วนของ YouTube ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้ก็คงจะให้ท่านผู้ชม ได้มองเห็นว่าเมื่อเรา ก่อนที่เราจะใช้งานในแอปนี้นะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนในส่วนของ การตั้งค่าของเครื่องก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมจะคลิก เปลี่ยนซิมการ์ดก่อนนะครับ ผมจะปิดในส่วนของซิม True นะครับแล้วก็เปิดในส่วนของซิม AIS นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมาข้อมูลมือถือนั้นก็จะคลิก เปลี่ยนในส่วนของ เป็น AIS ด้วยก็ได้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นความหลากหลายในการที่จะเข้าใช้งานเน็ต VPN ของแต่ละซิมเท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วเราก็สามารถใช้ในส่วนของซิม True ด้วยแอป Http injector ก็ได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับเพื่อความหลากหลายในการ ดูนะครับผมก็จะคลิกให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นเท่านั้นเองนะครับเมื่อเราเปิดข้อมูลมือถือเสร็จนะครับเราก็คลิกเข้าไปในส่วนของ YouTube นะครับเพื่อเช็คการใช้งานในส่วนของ YouTube ว่าใช้ได้หรือไม่นะครับเห็นไหมก็ไม่มีการใช้งานนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าในส่วนของ ซิมของ AIS นั้นนะครับท่านผู้ชม จะมีในส่วนของการใช้งาน โปรไลน์หรือว่าโปร โซเชียลนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ในส่วนของยอดเงินนั้นผมจะไม่มีเงินเหลืออยู่นะครับผมจะคลิก ในส่วนของ รูปโทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมดูอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ผมเช็คยอดเงินให้กับท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็ถือว่า เงินนั้นติดลบอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะออกจากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะคลิกมาในส่วนของ การเช็ค โปรนะครับท่านผู้ชม ผมเช็คในส่วนของ Pro AIS นะครับ รอสักครู่นะครับ รอ SMS ส่งมานะครับท่านผู้ชม มาแล้วนะครับท่านผู้ชม จะเป็นโปรในส่วนของ Super Social นะครับ เห็นไหมฮะ เล่นในส่วนของFacebook Line นะครับ ฟรีนะครับ แล้วก็จะมี WeChat ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ BeeTalk ก็มีนะครับ ก็สมัครอยู่ในการเปลี่ยนแปลงนั้นก็มีรายละเอียดอยู่ที่ในลิงก์ต่างๆ ที่ได้แจ้งไว้ให้ในใต้คลิปหรือว่าในจุดคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม ก็ออกจากตรงจุดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมจะคลิกเข้าไปในส่วนของ การใช้งานของแอป Http injector เลยนะครับ เมื่อเราโหลดจาก Play Store เสร็จนะครับ เราก็คลิกเข้ามาในส่วนของรูปกระดาษพับนะครับ เพื่อนำเข้าการกำหนดค่า ที่ใต้แอปนี้หรือว่าที่ใต้คลิปนี้นะครับ รวมทั้งในจุดคอมเมนต์นะครับ ถ้าหากว่า ใต้คลิปนั้น สตูดิโอนั้นถ้าขัดข้องนะครับ ในจุดของท่านก็จะอยู่ที่จุดคอมเมนต์นะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็จะมาอยู่ในจุดของดาวน์โหลดของท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม ผมอยู่ที่แฟ้ม Http injector นะครับ ผมจะนำตัวอย่างไฟล์ในส่วนของ AIS นะครับ ซึ่งจะแยกกับไฟล์ True กับ dtac ซึ่งใช้ไฟล์เดียวกันนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นไฟล์ถาวรที่สร้างขึ้นนะครับ ใช้ได้จนกว่าจะใช้ไม่ได้นะครับ RMC ถาวร เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ ไฟล์เก่ายังไม่ได้ลบนะครับ เห็นไหม RMC ถาวร AIS นะครับ สร้างเมื่อ 4 มิถุนายนนะครับ รายละเอียดนั้นก็อยู่ในแอปเลยนะครับท่านผู้ชม หมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ ก็สร้างใหม่นะครับ นำไฟล์เข้าเห็นไหมฮะ ก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ รวมถึงการ ที่เราจะใช้งานในส่วนของ CMS ได้อย่างไรนะครับ ก็มีลิงก์อยู่ ให้ศึกษาอยู่ใต้คลิปอยู่ประมาณ 4 รีวิวนะครับท่านผู้ชม เมื่อนำเข้าเสร็จนะครับ ผมก็จะคลิกเริ่มนะครับ ก็รอดูรูปจรวดกับรูปเมฆฝนฟ้าคะนองนั้นจะกลายเป็นเมฆขาวนะครับ การเชื่อมต่อนั้นก็ถือว่าเชื่อมต่อได้นะครับ เราสามารถออกจากตรงนี้นะครับ เพื่อใช้ในส่วนของเน็ต VPN ได้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ ผมก็ออกจากตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปในที่ YouTube เลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ หลังจากเมื่อกี้เราเช็คว่าไม่มีเน็ตก่อนที่เราจะเชื่อมต่อนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราทำการเชื่อมต่อ ด้วยไฟล์ ถาวรของ RMC นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะคลิกอัปเดตนิดนึงนะครับท่านผู้ชมคลิกเข้าไปใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ การใช้งานในส่วนของ RMC ถาวร AIS นะครับ ก็เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชม ตรงจุดนี้ก็คงจะต้องให้ท่านผู้ชมได้เข้าต่อยอดนะครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง RMC หรือ Ruankaew mobile channel ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในช่อง ของ Ruankaew mobile channel รวมทั้งให้กำลังใจและ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมถึงการแบ่งปัน ในสิ่งที่ดีนะครับมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ